สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดื่มกาแฟที่ย่านบางนานะคะ วันนี้จะมา ร้าน Inthanin นะคะ แบรนด์ล่าสุดที่ประกาศขึ้นราคาเนื่องจากตึงค่าวัตถุดิบไม่ไหวนะคะ ซึ่งสาขานี้จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ Coffee Truck นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอ่อชาไทยเย็นหวานปกติค่ะ
ค่ะ ห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
ค่ะ
งั้นสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่า
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอสเย็น
หวานปกติไหมคะ
เอาหวานน้อยครับ ใช้คะแนน
เป็น food coffee coffee truck ก็จะมีข้างใน น่ารักดีอ่ะ
ปรับราคาทุกสาขา
ใช้หมดเลย
มันใช้กี่คะแนนครับตอนนี้
หนึ่งร้อยคะแนนมันจะใช้ได้ยี่สิบบาท
ร้อยคะแนนใช้ได้ยี่สิบบาท ก่อนหน้านี้มัน
คะแนนดิ
ก่อนหน้านี้มันมีร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนได้แก้วหนึ่งก็บวกตังค์เพิ่มอีกห้าบาท ไม่มีแล้วเหรอ
เก้าเก้า
ตอนนี้รอกาแฟอยู่นะคะ
ถ้าจะเป็นถ้าเป็นบางจากร้อยเก้าเก้าคะแนนมันต้องคุณลูกค้าต้องรับรหัสมาของบางจาก
ใช่เหรอ ก่อนหน้านั้นไม่
ชาไทยได้แล้วนะคะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่เห็นจะกดอะไรเลย
ได้แล้วค่ะชาไทย
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้ก็จะปรับราคามาอยู่ที่แก้วละห้าสิบเอ็ดบาท
เพราะว่าหนึ่งร้อยคะแนนจะใช้ได้ยี่สิบบาท
หาก่อนแป๊บนึง
นี่นะคะ